นี่คือพระพุทธรูปทองคำเก่าแก่ล้ำค่าสมัยสุโขทัย ถูกพบโดยบังเอิญที่วัดหงส์รัตนารามเมื่อ 64 ปีก่อน ในขณะที่กำลังแผ้วถางทำความสะอาดพระอุโบสถหลังเก่าสมัยอยุธยาที่ถูกปล่อยทิ้งรกร้างหลายปี เรื่องราวได้เกิดขึ้นภายหลังการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร และตั้งใจจะบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า โดยท่านเจ้าอาวาสได้เข้าไปทำความสะอาดภายใน ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยต่างๆ มากมาย เมื่อเริ่มทำความสะอาดองค์พระประธานที่มีรอยแตกร้าวชำรุดเกือบทั้งองค์ โดยเฉพาะตรงพระพักตร์ได้พบกับรอยที่ถูกกระเทาะออก แต่เมื่อสังเกตเข้าไปใกล้ๆ กลับพบเนื้อโลหะสีทองสุกสว่างอยู่ภายใน ท่านเจ้าอาวาสจึงให้ลูกศิษย์วัดช่วยกันเลาะปูนออกให้หมด สิ่งที่พบเห็นกลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เพราะภายในของพระประธานองค์นี้แท้จริงแล้วคือพระพุทธรูปทองคำโบราณสมัยสุโขทัย และยังพบจารึกอักษรโบราณบนฐานของพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ มีใจความว่า พระพุทธรูปองค์นี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 1967 หรือเมื่อ 600 ปีก่อน โดยเจ้าผู้ครองนครองค์หนึ่งแห่งอาณาจักรสุโขทัย